ธรรมะแปลว่าเราเปลี่ยนนิสัย พระพุทธเจ้าเคยสอนไว้ เราแสวงหาความสุขในทางที่ผิด ต้องเปลี่ยนเป็นทางใหม่ และการเปลี่ยนนิสัยแบบนี้ บางครั้งมันก็ง่ายดี พอเห็นว่านิสัยนี้มันใช้ไม่ได้เราก็ไม่ไม่ติดอะไรมากมายแล้วก็เปลี่ยนได้แต่บางบางอย่างเราติดอยู่ต้องใช้เวลา ต้องขยันด้วยแต่ว่าต้องใจเย็นด้วย ส่วนมากคนเข้าใจว่าใจเย็นก็ทำอะไรเฉยๆช้าๆแล้วนั่งรอผลออกมา แต่ความใจเย็นในทางพุทธศาสนาหมายความว่าเราทำทำทำไปเรื่อย พอเรารู้ว่าเราทำในทางที่ถูกแล้วก็ทำไม่ได้คิดว่าจะให้ผลเร็วๆจะให้หมดปัญหาเร็วๆบางทีปัญหามันมันลึก ต้องเสาะเสาะเสาะไปเรื่อย เราจึงจะถึงรากของมัน เพราะฉะนั้นความใจเย็นต้องมีความเพียรอยู่ในตัวด้วยความเพียรต้องไม่ใช่ว่า ทำทำทำไปจน หมดแรง โหมตัวแล้วก็หมดแรงแล้วก็ต้องรู้จักถนอมความ กำลังใจของเรา ให้ทำพอดีกับความสามารถของเรา ทำไปเรื่อยๆเหมือนชาวนา เวลาเขาปลูกเขาไม่ใช่โหมแรงเขาทำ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 ไปเรื่อย ผลก็ออกมา อาจจะช้าหน่อยแต่มันผลที่มั่นคง ผลที่ถาวร เพราะฉะนั้นความเพียรของเราต้องมีความใจเย็น ความใจเย็นของต้องมีความเพียรมันต้องเดินเป็นคู่กันไป จึงจะถึงที่หมายได้